กลิ่นสยามวันนี้นะคะพาคุณผู้ชมมาตามรอยเรื่องราวแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะคะที่จารึกเอาไว้ผ่านทางด้านของศิลปะวัฒนธรรมรวมไปถึงสถาปัตยกรรมที่วัดแห่งนี้ค่ะวัดที่เรียกได้ว่าเป็นศูนย์กลางแห่งพระนครวัดสุทัศน์เทพวรารามเดี๋ยวเราไปชมเรื่องราวพร้อมๆกันค่ะเสาชิงช้าสูงเด่นเป็นสง่าตั้งอยู่ด้านหน้าวัด วัดหลวงขนาดใหญ่ที่สร้างในสมัยรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง พระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหารแห่งนี้ นามว่าวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหาร หรือเรียกสั้นๆกันว่าวัดสุทัศน์ รัชสมัยแผ่นดินต้นทรงโปรดเกล้าให้สร้างวัดนี้ขึ้นในพื้นที่พระนครชั้นในในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบ ใช้เวลาในการหาพื้นที่แห่งนี้ที่เป็นจุดศูนย์กลางของพระนครนานถึง ยี่สิบห้า ปีตั้งแต่ปราบดาภิเษกพระราชทานนามวัดในขณะนั้นว่าวัดมหาสุทาวาส
เดิมทีเนี่ยวัดสุทัศน์ชื่อวัดสุทาวาส อืม แปลว่าอะไรก่อน แปลว่าสวรรค์ สวรรค์ชั้นไหน ชั้นสุทาวาส สุทาวาสคือสวรรค์ชั้นอะไร สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ดาวดึงส์ในคติความเชื่อไตรภูมิพระร่วง ก็ถือว่ามีเขาพระสุเมนเป็นศูนย์กลางจักรวาล อพอศูนย์กลางจักรวาลปุ๊บในเวลา สร้างพระนครใหม่เนี่ย ก็ต้องหาศูนย์กลางพระนครให้เปรียบเสมือนศูนย์กลางจักรวาล เพราะฉะนั้นปุ๊บ รัชกาลที่หนึ่งเนี่ย พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเนี่ย ท่านก็ หาศูนย์กลางพระนคร ก็คือได้ตำแหน่งของวัดสุทัศน์เป็นศูนย์กลางพระนคร
หลังจากได้ศูนย์กลางพระนครแล้วจึงโปรดเกล้าให้ถมที่และสร้างเป็นวัดโดยสร้างฐานสร้างวิหารขึ้นก่อนจึงอัญเชิญพระศรีศากยมุนีหรือพระโตจากพระวิหารหลวงวัดมหาธาตุจังหวัดสุโขทัยมาประดิษฐานที่วิหารของวัดแห่งนี้ทรงมีพระราชศรัทธาอย่างแรงกล้าได้เสด็จพระราชดำเนินด้วยพระบาทเปล่าติดตามขบวนอัญเชิญพระศรีศากยมุนีมาถึงวัดแห่งนี้ ในตลอดรัชกาลนี้ทรงหล่อแก้พระศรีศากยมุนีและอัญเชิญขึ้นประดิษฐานบนวิหารหลวงซึ่งสร้างไว้แต่เพียงไพทีฐานเท่านั้น
สิ่งที่เป็นศูนย์กลาง คืออะไรที่ดีที่สุดคือพระพุทธรูป คือพระพุทธศาสนานั่นเอง รัชกาลที่หนึ่งเนี่ยท่าน พระองค์ก็ทรงโปรด ให้อัญเชิญพระพุทธศรีศากยมุนีจากสุโขทัยซึ่งถือว่าเป็นกรุงเก่า อัญเชิญจากสุโขทัยอัญเชิญ ผ่านมาทางล่องน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็มาขึ้นที่ท่าพระ แต่ท่าพระเนี่ยไม่ใช่ท่าพระปัจจุบันนะคือท่าช้าง ถามว่าทำไมเรียกท่าพระเพราะ พระพุทธรูปเนี่ยขึ้นตรงนั้นไง พอขึ้นตรงนั้นปุ๊บก็เลยเรียกว่าท่าพระ แล้วก็สมโภชอยู่เจ็ดวันเจ็ดคืนจึงมาประดิษฐานที่ พระวิหารหลวงซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีแค่ พระแท่น ยังอะไรยังไม่ได้เรียบร้อยเป็นอาคารเป็นพระวิหารอย่างปัจจุบัน พอเมื่ออัญเชิญมาประดิษฐานเสร็จเรียบร้อยพระองค์ทรงตรัสว่าภาระธุระของเราเสร็จสิ้นแล้ว ภายในปีนั้นเองพระองค์ก็สวรรคต
วิหารหลวงยังไม่ทันสร้างเสร็จก็สิ้นรัชกาลเสีย พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงสืบสานการก่อสร้างวัดสุทัศน์ต่อจากรัชกาลก่อน โดยทรงก่อพระวิหารหลวงจนใกล้สำเร็จ ทรงจำหลักบานประตูใส่วิหารหลวงด้วยพระองค์เอง และบานประตูนี้ได้รับยกย่องว่ามีความสวยงามและทรงคุณค่า
พระพุทธเลิศลาดนภาลัยก็ทรง สร้างต่อ เมื่อทรงสร้างต่อเสร็จแล้วปุ๊บก็ได้แค่ครอบ สร้างอาคารครอบพระพุทธศรีศากยมุนี เมื่อรัชกาลที่สองเนี่ยทรงสร้าง พระวิหารหลวงเสร็จ ก็ไม่นานก็สวรรคต ถัดมาก็มาถึงรัชกาลที่สามพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ก็ทำจนเสร็จทั้งวัดอ่าเพราะว่าอะไรเจ้าสัวแน่
ใช่
มีเงินทำ มี
แดง
ถุงแดงอ่าขนาดถุงอันนั้นถุงแดงคือเงินเหลือนะ
ค่ะ
อ่าแล้วถ้าเงินที่ไม่เหลือล่ะเงินที่ใช้จ่ายจริงๆ
ค่ะ
ก็เนี่ยได้สร้างวัดเสร็จก็คือมีพระวิหารหลวงพระระเบียงวิหารคดมีพระอุโบสถ มีหมู่กุฏิสงฆ์ตอนนั้นศาลาการประเรียนเนี่ยยังไม่มี อืมมีแค่หมู่กุฏิสงฆ์ศาลาการประเรียนยังไม่มี พอเสร็จแล้วปุ๊บมาถึงสมัยรัชกาลที่สี่ รัชกาลที่สี่เนี่ยก็ โปรดให้อัญเชิญ พระพุทธเศรษฐมุนีหรือหลวงพ่อกลักฝิ่นซึ่งเดิมทีเนี่ยรัชกาลที่สามเป็นคนหล่อนะแต่หล่อเสร็จแล้วอยู่ในโรงหล่อหลวงก็พระองค์สวรรคตก่อน พอต่อมาปุ๊บมาถึงรัชกาลที่ห้า ท่านก็ทรงบูรณะ บูรณะและเปลี่ยนแปลงเช่นอะไรบ้างหนึ่งสัตตมหาสถาน มีธรรมเนียม คือว่า ถ้าเวียนเทียนที่วัดพระแก้วไม่ทัน ให้มาเวียนเทียนที่วัดสุทัศน์ อ่าแล้ววัดสุทัศน์เนี่ยจะมีสัตตมหาสถานซึ่งไม่เหมือนที่อื่น ที่อื่นเนี่ยปกติจะมีเจดีย์โยมไปวัดไหนเนี่ยมีเจดีย์หมดวัดสุทัศน์เป็นวัดที่ไม่มีเจดีย์ แต่มีสัตตมหาสถานเนี่ยแทนเจดีย์อ่าพอมาถึงรัชกาลที่หกอ่า รัชกาลที่หกก็ทรงเปลี่ยน ทรงมาปรับปรุงมาเปลี่ยนซุ้มประตูวัดหน้าวัด รัชกาลที่เจ็ดอ่าก็มีอีกรัชกาลที่เจ็ดก็ทรงมาอ่าบูรณะซ่อมแซม พื้น รานประทักษิณ รอบพระวิหารหลวง รัชกาลที่แปด ก็ทรงเสด็จมาวัดสุทัศน์ ถึงกับว่า พระสรีรังคารของรัชกาลที่แปดเนี่ยมาประดิษฐานไว้ที่ฐานชุกชีของพระพุทธศรีศากยมุนี เพราะเหตุที่ว่าพระองค์เมื่อเสด็จมาถึงเนี่ยก็เยี่ยมชมวัดแล้วก็ตรัสว่า วัดนี้เงียบสงบน่าอยู่ เพราะประโยคนี้แหละ วัดสุทัศน์จึงเป็นเพียงวัดเดียวที่มีพระสรีรังคารของรัชกาลที่แปด
วัดมหาสุทธาวาสสร้างเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบ รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระราชทานนามใหม่ว่าวัดสุทัศน์เทพวราราม พระวิหารหลวงวัดสุทัศน์เทพวรารามเป็นวิหารที่มีขนาดใหญ่ลักษณะอาคารแบบประเพณีนิยมหลังคาซ้อนชั้นเครื่องลำยองประกอบด้วยป้านลมเป็นนาคลำยองหรือนาคสะดุ้งมีช่อฟ้าใบระกาหางหงส์ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของสถาปัตยกรรมในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นเสาย่อมุมไม้สิบสองมีคันถวยรองรับชายคาหัวเสาประดับบัวแวงแบบรัตนโกสินทร์ตอนต้นเช่นเดียวกับพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามมีระเบียงคดแทนสัญลักษณ์ของกำแพงจักรวาลที่ล้อมรอบเขาพระสุเมรุพระวิหารหลวงเปรียบเสมือนเขาพระสุเมรุซึ่งเป็นแกนกลางของจักรวาลศาลาประจำมุขทั้งสี่ของวิหารหลวงเปรียบเสมือนทวีปทั้งสี่หน้าบันพระวิหารเป็นพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณส่วนด้านล่างเป็นรูปพระนารายณ์ทรงครุฑยุดนาคสัมพันธ์กับชื่อวัดชื่อวัดสุทัศน์เทพวรารามคือชื่อเมืองสุทัศนนครอันเป็นพระนครหลวงของพระอินทร์ที่ตั้งอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั่นเอง
วัดแต่เดิมสีศูนย์กลางคืออะไรคือพระเจดีย์ เราจะเห็นอยุธยาเนี่ยมีเจดีย์เป็นศูนย์กลางแล้วก็จะมีพระอุโบสถพระวิหาร ยื่นออกไปแต่วัดสุทัศน์เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าแนวความคิดสมัยใหม่นะยุคนู้น ว่าเอ๊ะตัดเจดีย์ออก ลองเปลี่ยนแปลแปลนใหม่ก็เลยเป็นพระวิหาร เมื่อสร้างพระวิหารหลวงเนี่ยเป็นศูนย์กลางจักรวาลเราจะเห็นพระวิหารคด นะ พอเห็นพระวิหารคดปุ๊บ เราเห็นได้ว่าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเพราะความเชื่อในสมัยก่อนคือ ตามเนี่ยก็คือมีขอบจักรวาล
อ๋อเป็นขอบ
อ่า ตามไตรภูมิพระร่วงเนี่ยจะมีขอบจักรวาลก็อ่ะแทนด้วยขอบจักรวาล พอขอบจักรวาลเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย สถาปัตยกรรม ที่จะถัดจากสิ่งนี้มาที่สร้างถัดมาคือพระอุโบสถ พอพระอุโบสถปุ๊บโยมลองคิดสภาพว่าถ้าพระวิหารใหญ่ขนาดนี้พระอุโบสถมันเหลือเล็กแค่นี้
อ๋อต้องใหญ่กว่า
มันก็ต้องสอดรับให้ยาวเพื่อสอดรับในแนวของสถาปัตยกรรม ดังนั้นพระวัดสุทัศน์พอมีพระอุโบสถสอดรับพระวิหารเสร็จปุ๊บเกิดอะไรต่อพื้นที่ของหมู่กุฏิสงฆ์ ก็ต้องยาว เพื่อจะได้ให้เป็นแนวตรงเมื่อถ้าเกิดมองจากบนท้องฟ้าเนี่ยแนววัดสุทัศน์เนี่ยจะเป็นแนวสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยงาม
วัดสุทัศน์นอกจากจะยืนหนึ่งในเรื่องของขนาดความใหญ่ของวิหารหลวงแล้ว จิตรกรรมฝาผนังภายในพระวิหารหลวงยังได้รับการยกย่องให้เป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะไทยประเพณี เพราะทรงคุณค่าด้วยฝีมือบรมครูช่าง สมัยต้นรัตนโกสินทร์ จิตรกรรมฝาผนังสร้างสรรค์อย่างวิจิตรจากพื้นจดเพดาน ว่าด้วยเรื่องประวัติพระพุทธเจ้า ยี่สิบเจ็ด พระองค์ รวมไปถึงเสาสี่เหลี่ยมทั้ง แปด ต้น ก็เขียนภาพเรื่องไตรภูมิโลกสันฐาน ว่าด้วยภพภูมิโลกและจักรวาล ตามคติความเชื่อทางพระพุทธศาสนา ซึ่งแน่นอนว่าต้องมีเรื่องราวของป่าหิมพานต์และสัตว์วิเศษในจินตนาการอยู่ด้วย ภาพสัตว์หิมพานต์ในวัดสุทัศน์นั้นมีสัตว์หิมพานต์ครบทุกวง ภาพชุดจิตรกรรมสัตว์หิมพานต์เป็นการสร้างสรรค์ให้สอดคล้องกับคติความเชื่อเรื่องเขาพระสุเมรุ นอกจากจิตรกรรมฝาผนังแล้ว เหนือกรอบประตูและหน้าต่างวัดสุทัศน์จะมีภาพชุดจิตรกรรมสีฝุ่นบนกระดาษคอย บรรจุในกรอบไม้แกะสลัก ลวดลายพฤกษาพันธุ์อย่างฝรั่ง ประดับอยู่เหนือช่องประตูหน้าต่าง ช่องละสามภาพ รวมเป็น สี่สิบแปด ภาพ เป็นงานฝีมือชั้นสูงของช่างหลวงในราวสมัยรัชกาลที่สามและสี่ และเป็นภาพชุดจิตรกรรมที่เล่าเรื่องสัตว์ป่าหิมพานต์ที่สมบูรณ์แบบและมีจำนวนมากที่สุดในประเทศไทย พระศรีศากยมุนีพระประธานในวิหารหลวงนั้นประทับนั่งขัดสมาธิราบ อัญเชิญมาจากวัดมหาธาตุจังหวัดสุโขทัย เป็นพระพุทธรูปสำริดที่ใหญ่ที่สุด หน้าตักกว้าง หกจุดสองห้า เมตร สูงประมาณ แปด เมตร ถือเป็นพระพุทธรูปสำริดที่สมบูรณ์ และมีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เป็นศิลปะในสมัยสุโขทัยที่มีอายุอยู่ในช่วงต้นพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ หน้าฐานชุกชีมีช่องประดิษฐานพระสรีระรังคารของรัชกาลที่แปด ตรงผ้าทิพย์ด้านหน้าฐาน ด้านหลังของฐานองค์พระมีแผ่นศิลาสลักศิลปะทวารวดี ตอนแสดงยมกปาฏิหาริย์และเสด็จทรงโปรดพระมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ที่มีอายุกว่า หนึ่งพันสองร้อย ปีที่สมบูรณ์และงดงามที่สุดในโลก
ด้านหลังเนี่ยมีหินแกะสลักทวารวดีที่สวยงามและเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย เป็นปางโปรดพุทธมารดา อ่าคือพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านทรงไปโปรดพุทธมารดา ก็คือไปตอบแทนความกตัญญูกตเวที
และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวของวัดแห่งนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ กลิ่นสยามจะพาคุณผู้ชมมาตามรอยรากแห่งสยามใน อี พี ถัดไป ซึ่งยังคงมีสถาปัตยกรรมและศิลปะที่ควรค่าแห่งการเรียนรู้จากวัดสุทัศน์มาฝากคุณผู้ชมอีกค่ะ ติดตามชมกันนะคะ